สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อจันทรา วันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องของสิทธิสำหรับคนท้องและแม่ๆ แต่สิ่งแรกเลยทุกคนจะต้องเช็คว่ามีเอกสารการจ้างงานที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะผ่าน เอ็ม โอ ยู จ้างงานต่างด้าว หรือเอกสารแรงงานต่างด้าวที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติ และต้องมีเอกสารยืนยันตน เช่น สมุดพาสปอร์ต บัตรสีชมพู สมุดพาสปอร์ตสีเขียว หรือใบอนุญาตทำงาน ถ้าคุณไม่มีเอกสารพวกนี้ หรือคนอื่นเป็นคนเก็บไว้ อาจจะเสี่ยงต่อการเอาเปรียบได้ ให้โทรหาเบอร์ดังต่อไปนี้ เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมว่าต้องทำอย่างไร ตอนต่อไปฉันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของแรงงานที่กำลังท้องหรือมีลูก เริ่มด้วยเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กฎหมายนี้จะคุ้มครองแรงงานทุกคนในประเทศไทยที่มีใบอนุญาตทำงานที่ยังไม่หมดอายุ ดังนั้นทุกคนจะต้องเก็บเอกสารนี้ไว้ให้ปลอดภัย และอย่าลืมต่ออายุด้วยค่ะ ข้อแรก มาตราที่ สี่สิบเอ็ด บอกไว้ว่า แรงงานหรือลูกจ้างที่ท้องมีสิทธิลาคลอดไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน ข้อสอง มาตราที่ สี่สิบสอง บอกไว้ว่า แรงงานหรือลูกจ้างมีสิทธิที่จะขอนายจ้างเปลี่ยนหน้าที่ในการทำงานตามความเหมาะสม โดยต้องเอาใบรับรองจากหมอมายืนยันกับนายจ้างด้วย มาตราที่ สี่สิบสาม กล่าวว่านายจ้างไม่มีสิทธิ์บอกเลิกลูกจ้างที่กำลังตั้งครรภ์ ข้อสุดท้ายตามมาตราที่ ห้าสิบเก้า นายจ้างต้องจ่ายเงินเดือนหรือค่าจ้างให้กับลูกจ้างที่ลาคลอด เท่ากับตอนที่ทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ไม่เกิน สี่สิบห้า วัน มาพูดเรื่องของประกันสังคมกัน ย้ำอีกครั้ง แรงงานทุกคนที่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย ควรสมัครเข้ากองทุนประกันสังคม ถ้าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ให้ถามนายจ้าง หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ จากโปสเตอร์ของโครงการ บี เอส ไอ ได้เลย ก่อนอื่นให้เช็คกับนายจ้างก่อนว่าเลขประกันสังคมคือเลขอะไร และต้องใช้อะไรบ้างในการล็อกอินแอปพลิเคชัน ในแอปนั้นเราจะเห็นว่าเราและนายจ้างได้จ่ายเงินสมทบไปเท่าไหร่ ถ้าคุณยังไม่ได้อยู่ในประกันสังคม ให้คุยกับนายจ้าง หรือโทรเบอร์ใดเบอร์หนึ่งต่อไปนี้ เพื่อขอคำแนะนำ ในกฎหมายประกันสังคมมาตราที่ ห้าสิบสี่ คุณมีสิทธิคือ ได้รับประโยชน์ทดแทนตอนประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ประโยชน์ทดแทนตอนลาเกิดลูก ประโยชน์ทดแทนหากพิการ ประโยชน์ทดแทนหากเสียชีวิต ประโยชน์ทดแทนเพื่ออุดหนุนลูก ประโยชน์ทดแทนหากชราภาพ และประโยชน์ทดแทนหากต้องว่างงาน ตอนนี้เรามาดูสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีลาเกิดลูกกันดีกว่า ในกฎหมายมาตรา หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด หญิงที่ตั้งครรภ์หรือสามี ถ้าได้จ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาไม่น้อยกว่า ห้า เดือน ในช่วงระยะเวลา สิบห้า เดือน สามารถขอประโยชน์ทดแทนกรณีคลอดบุตรได้ สอง คน เป็นค่าตรวจและค่ารับฝากครรภ์ ค่ารักษาพยาบาล ค่ายาและเวชภัณฑ์ที่ต้องรักษาในโรงพยาบาล และสำหรับเด็กแรกเกิด ค่ารถพยาบาล และยานพาหนะสำหรับส่งผู้ป่วย หรือค่าบริการอื่นๆที่จำเป็น ต่อไปคือมาตราที่ หกสิบเจ็ด ถ้าหากคุณกำลังจะลาคลอดลูก คุณมีสิทธิ์ได้เงินตอนลาไปคลอดลูกไม่เกิน สอง ครั้ง แบบเหมาจ่ายจะได้ครึ่งหนึ่งของค่าจ้างเท่ากับ เก้าสิบ วัน ทุกคนจะต้องจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนใน สามสิบหก เดือนที่ผ่านมา ถึงจะได้เงินอุดหนุนไว้ใช้เลี้ยงลูก ถ้าหากอยากรู้ว่าคุณได้จ่ายเงินสมทบนี้ไปเท่าไหร่แล้ว ให้ลองเช็คที่แอป เอส เอส โอ ถ้าอยากรู้ว่ามีสิทธิอะไรบ้างที่คุณได้จากประกันสังคม ให้แอดไลน์ของ เอส เอส โอ หรือโทรเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก หรือให้ไปที่ออฟฟิศประกันสังคมใกล้บ้าน ถ้าไม่แน่ใจให้ลองหาเพื่อนคนไทยช่วยอีกแรงนะ อย่าลืมเช็คดูด้วยว่ามีเอกสารพร้อมและยังไม่หมดอายุ ถ้าไม่เข้าใจให้ลองถามนายจ้าง หรือโทร หนึ่งหกเก้าสี่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์หก หรือดาวน์โหลดแอป เอส เอส โอ